สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วมื้อนี้โอ้ย หัวตั้งแต่เลิกงานจ้ามื้อนี้ มามามา สิพาไปย่างตลาดนำกัน และแล้วฉันก็มาฮอดตลาดนี่ละ อยู่บ่ไกลบ่ไกลกับหม่องเฮ็ดงาน นั่นก็คือตลาดพรานนกเจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าประจำที่ฉันแวะตลอดหลังเลิกงานนี่ล่ะจ้า กับอีน้อยๆนี่ สองแม่ลูกกะจูงมือกันย่างงอกแก๊กงอกแก๊กนี่ละ ก่อนสิไปซื้อของสดโอ้ย ก็ต้องมาแวะนี่ล่ะจ้า ร้านดอกไม้บ่แม่นซื้อเด้ มาแวะเบิ่งจ้า ชมความสวยงามมักหลาย ซื้อของเสร็จแล้วเนาะ ก็มาฮอดบ้านพุ้นละโอ้ย บ่ว่าดิ ถ่ายบ่ได้หรอกจ้า รถติดติดติดค่ะติดเนี่ยยามคนเลิกงานเนาะ มามาเว้าเรื่องเฮ็ดแนวกินเฮาต่อ มาฮอดบ้านแล้วก็บ่รีรอช้าหยังดอก จัดแจงหุงข้าวหุงน้ำไว้ก่อนนี่ล่ะจ้า และแล้วมื้อนี้เมนูที่ฉันสิเฮ็ดเนาะ ฉันก็สิเฮ็ดต้มข่าไก่นี่ล่ะจ้า อย่างอื่น อย่างแรกฉันก็สิเอาของสดนี่ล่ะ เอาไก่เอาหยังมาล้างกับเกลือคลุกเคล้าให้ กลิ่นคาวมันออกหลายๆนี่ล่ะจ้า ล้างหลายๆน้ำ จักสามสี่น้ำพู้นละ และแล้วล้างไก่แล้วฉันก็สิตามด้วยตับจ้า อุ้ย ต้มข่าไก่อิหยังมาใส่ฮอดตับว่าซั่นติ โอ้ย เทวดาฉัน มันมักจ้า มักเครื่องใน มักตับ ฉันก็เลยใส่นี่ละ อย่างว่าละเนาะ มักไผมักมันจ้า มักอันใดเฮาก็ใส่อันนั้นละ เฮาแนวเฮากินเนาะ มันบ่ผิดติล่ะเนาะ แม่นบ่จ้า แล้วล้างตับเสร็จ โอ้ย ไปฮอดตลาดสวา ลืมซื้อฮอดเลือดจ้า ฮอดกลางทาง อีน้อยๆสะกิดว่า แม่ แม่ ไม่มีเลือดนะคะ พะนะ แนวนางกิน พอดีละ ก็เลยได้แวะไปโลตัสแป๊บหนึ่งจ้า ได้ไปซื้อเอาอยู่โลตัสก้อนหนึ่งมา ล้างของสดเสร็จแล้วก็สิตามมาด้วยผักนี่ล่ะจ้า ล้างข่าตะไคร้ ใบบักหูด ใบผักชีฝรอกฝรั่ง และบักเขือเทศนี่ละ ล้างออกดีๆ ล้างออกให้สะอาด และแล้วก็สิไปเตรียมต่อนี่ล่ะจ้า ไปเตรียมสับไก่บัดนี้ สับมันใหญ่ๆโลดเนาะ เฮากินเอง คันสับน้อยๆ อุ้ย คนไปคนมา คนมาคนไป ต้มไปจนมันเปื่อยตั๋ว สับน้อยหลาย แต่ว่าบ่เด้ บ้านฉันบ่แม่น บ้านฉันน่ะ ฉันว่ามันโตกินตอนมันละ ฉันสิสับนี่ละ สับซี่นี่ละจ้า สับใหญ่ๆเลย หม่องสะโพกนี่ สับเสร็จแล้ว ฉันก็สิหันไป หั่นผักเตรียมไว้นี่ละจ้า หั่นตะขอกตะไคร้ หั่นข่า หั่นหยังเตรียมไว้นี่ละ และแล้วฉันก็สิมาบุบนี่ละ เอาข่ามาบุบจักหน่อย ให้มันจั่งหอมเวลาที่เฮาเอานำไปต้มเนาะ แล้วตามด้วยบักเขือเทศนี่ละจ้า มาหั่นมาหยัง โอ้ย เว้าเรื่องบักเขือเทศแล้ว มักคือฉันบ่ ฉันกินเป็นหน่วย ฉันก็กินได้เด้บักเขือเทศน่ะ มันหวานเนาะจ้า ตามด้วยใบผักชีฝรั่งนี่ละ มาหั่น อะ มา แล้วๆ ของที่เฮาเตรียมแล้ว เฮาก็สิมาจัดแจงบาดนี้ เอาหม้อไปค้างกับเตานี่ละจ้า เปิดแล้วฉันก็สิเอาข่ากับตะไคร้โยนลงไปในหม้อฟึบหนึ่ง แล้วฉันก็สิโคเลโคเลโคเล คั่วให้มันหอมขึ้นจักหน่อย แล้วก็สิตามด้วยกะทินี่ละจ้า แล้วฉันก็สิโคเลโคเลให้มันคั่วให้มันแตกมันจักหน่อยซั่นตั๊วจ้า กะทิเนาะ ให้มันหอมๆ เนาะจ้า พอให้มันอัน เวลานั้นมันหอมแตกมันซั่นเด้ แต่ว่าก็บ่ให้แตกหลายเด้ ข่าไก่นี่ก็ได้ แล้วๆ เนาะ อันก็สิรอให้มันเดือดสักพักหนึ่ง ก็สิตามด้วยนี่ละ หางกะทิ หางกะทิเอามาจากไส ก็สินี่ละ เอาน้ำกวกลงไปโลดเนาะจ้า ซื้อหลายมันเปลือง บ่แม่นหยังเด้ โอ้ย หยอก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  พอหม้อเดือดสักพักหนึ่ง ฉันก็สิตามด้วยไก่นี่ละจ้า รู้บ่ โอ้ย ซุมเธอเอ้ย ฉันลืมใส่หยัง ฉันลืมใส่บักขามเปียก โอ้ย ใส่มันหัวตัวนี้ละเนาะ บ่เป็นหยังดอก บ่ผิดดอก แล้วๆ ก็สิบ่คนเด้ คันคนนี่ มันคาวจ้า มันคาว ก็สิเอาอันไก่นี่เคี่ยๆ ลงไปหน่อยหนึ่ง พอมันนั่นแน่ ฉันก็สิเติมน้ำจักหน่อย ปิดฝา พอหม้อมันเดือดอีกรอบ ฉันก็สิจั่งสิใส่ตับ อันนี้ก็สิบ่คนคือกันเด้อจ้า ก็สิเอาอันเคี่ยๆ ลงไปให้มันถืกน้ำเนาะจ้า แล้วก็สิปิดฝาไว้ให้มันเดือดๆ มันจั่งบ่คาว ฉันก็สิตามด้วยบักเขือเทศนี่ล่ะจ้า อีกนิดนึงแล้วก็สิปรุงรสเนาะจ้า บัดนี้ ตามด้วยคนอร์ ตามด้วยชูรส น้ำตาลจักหน่อย ส่ำนี้ล่ะจ้า เครื่องปรุงบ่หลาย ปรุงเอาส่ำนี้ล่ะ แซ่บแล้วจ้า ก็สิปรุงรสก็ซิมนำแหน่เด้อล่ะ มักไผมักมันนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าบ้านฉันมักออกเปรี้ยว ฉันก็สิปรุงออกเปรี้ยวนี่ล่ะ เปรี้ยวหวานกลมกล่อมจักหน่อยนี่ล่ะจ้า พอหม้อเดือดอีกสักพักหนึ่ง ก็สิตามด้วยเลือดนี่ล่ะจ้า ใส่ลงไปก็สิบ่คนปานใดเด้ หาเลือดมันแตกมันหยัง ตามด้วยบักเผ็ดจ้า โอ้ย เมนูนี่ทั้งแซ่บทั้งนัวคักๆ จ้า แล้วๆ หม้อเดือดอีกพักหนึ่ง ฉันก็ปิดฝาซั่นตั๊ว ปิดไฟเนาะจ้า แล้วฉันก็สิโรยด้วยใบผักชีฝรั่งบาดนี้แล้ว ตักเสิร์ฟซั่นตั๊วจ้า เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ต้มข่าไก่บ้านฉัน เป็นไดจ้า ใส่ฮอดตับ มักไผมักมันเนาะ มาเด้อ มากินต้มข่าไก่แซ่บๆ จ้า